โดดลงมา เอ้ยอยาโอ้โห สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เรามาทดสอบ MAINBOARD ASUS H เก้า เจ็ด M E นะครับ ใส่ M.2 ได้ด้วย อันนี้ผมใส่ M.2 เป็นของ Samsung เก้าเจ็ดศูนย์ Evo นะครับ H เก้า เจ็ด M E ใบนี้ สภาพดีเลย สวยเลยครับ ใส่แรม ดี ดี อาร์ สาม ไป สี่ แถวนะ ในคลิปนี้ก็มีเป็น แปด กิก สอง แถว Dual Channel แล้วก็ สี่ กิก อีก สอง แถว Samsung Dual Channel CPU ที่ นำมาทดสอบด้วยก็คือ ไอ ห้า สี่ห้าเจ็ดศูนย์ นะ วิ่งเบสที่ สามจุดสองศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอก็พร้อมขายนะครับ ใบนี้ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก กิก สวยเลย จาก Galax สวยๆเลยครับ ชุดนี้แยกชิ้นขาย หรือซื้อหลายชิ้นก็ได้นะครับ ตัวการ์ดจอต่อไฟเพิ่ม หก พินเนาะ NVIDIA GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก กิก Galax สองใบพัด สีขาว เพจตรงพอร์ต Input สวยมากเลย ตรง Back ไอ โอ Panel ทำงานนิ่งเงียบพัดลมหมุนเสถียรนิ่ง ดีงาม อุณหภูมิดี ไม่ได้เล่นในห้องแอร์ด้วยนะจ๊ะ ดูภาพที่เราปรับกันยังไง กราฟิก Ultra โอเค Ultra นะ มา มา มาแล้ว มาช่วยแล้ว หิมะมา หิมะตกมาเลย โอ้โห ปั่นเร็วๆว่ะ วิ่งทำไมวะ มันมองเอาเลเวลหรือมันอะไรวะน่ะ ให้มันมาเดินอย่างนั้นนะ ฮะ เวน อ๋อ เพื่อนเราปั่นต่อหน้ามันเลย โดนเฉาะแน่ โดนปะวะ ขึ้นว่ากล้า ปั่นเครื่องนี้เลยละกันนะ ซ่อมแซม มันไม่ใช่ปั่นนะ จริงๆมันเป็นซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเนาะ ใช่ไหม อุ้ยตกใจ อีกนิดเดียวโดนเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ โอ้ย อีกนิดเดียวเราเสร็จมันเลยอะแต่ว่ามันดันไม่เปิดตู้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ เราก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ไม่เปิดตู้เหรอ ซ่อมต่อต้องบอกซ่อมต่อ ซ่อมแซม ซ่อมแซมเหรอ ทำงานเสถียรจัง ไม่ตึกๆมานะ เรารอฟังเสียงหัวใจอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย เล่นลื่นเล่นสบายมากเลย สบายมากเลย ASUS H เก้า เจ็ด M E ว้าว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 อะไรเนี่ย ฆาตกรเพิ่งตีรีเบคก้าได้ทีเดียวเหรอ รีเบคก้าแซมเบอร์ อือ เฮ้ย อุ้ย ไอ้บ้านพามา เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับเราวะเนี่ย มันมาเงียบๆอ่ะ เราต้องกดให้แม่นๆ เออ ให้มันเดินลำบาก เออ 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 เอ้า โอ้โห โดนอยู่ดี เอ้ย เร็วช่วยหน่อย อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย มันเอาจริงแล้ว แย่ละ ไปเพื่อนปั่นไปเพื่อน โดนไล่นั่นน่ะ โดดลงมา เฮ้ย อย่า โอ้โห โอ้โห ประจวบเหมาะขนาดนั้น อ้าว หนี หนี อุ้ย โอ้โห แล้วดูนู่นดิ เปิดประตูรอเหรอ เสี่ยงหลบหนีเลยดีไหมเนี่ย ไม่เสี่ยงมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ ยังไม่เปิด เปิด เปิดไว้ให้เหลือขีดหนึ่ง ไม่ทัน มันแขวนใกล้ แขวนใกล้ขนาดนี้ยังไงก็ไม่ทัน ถ้ามาก็คือโดนเก็บ แขวนใกล้อย่างนี้ มาคือโดนเก็บ โดนเฉาะแน่นอน ตายแล้ว มันมาแล้ว มาฮิวกันก่อนดีกว่า เฮ้ย โอ๊ย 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 เฮ้ย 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 ตายเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห อีมันต้องรอดนะจริงๆนะเนี่ย ตามบทเนี่ย ถูกบูชายัน ถูกบูชายันเลย ดูเพื่อนดิ รอดกันไหมเนี่ย สองคนเนี้ย ออกไปแล้วด้วย โอ้โห ไม่ว่าเราจะฮิวตัวเองยังไง มันก็ฟันเฉาะเดียวดับอยู่ดีอะ ไปทางไหนดี ปลดล็อก อืม รีเบคก้า Resident Evil เอาให้รอดนะ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เฮ้ย รีเบคก้าโดนนะเนี่ย รีเบคก้า โดนปะเนี่ย เฮ้ย รีเบคก้าเลี้ยวแล้ว ไอ้นั่นฉลาด ไอ้นั่นรอด แต่รีเบคก้าไม่น่ารอดแล้ว โอ้ย เฮ้ย ดีๆมันฟันไม่ทีเดียวดับ ยังไง ไป ไป ไปแทงทีนึง แทงทีนึง แทงหนึ่งดาบ กันให้ กันให้ เฮ้ย ผลักไม้ล้ม นี่แน่ อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะ ผล test เป็นดังนี้เลยนะครับ MAINBOARD ใบนี้ดีผ่านเลย สวยๆเลยจ้ะ CPU ก็สวย การ์ดจอก็สวย และเสถียรทำงานได้ดี ขอบคุณที่รับชมมากครับ
ในจินตนา แม้เวลา จะพรากเรา เพียงราตรีที่ฝันถึงวันเก่า